ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจ ทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิต เป็นผุยผง จะยอมตาย หมายให้ เกียรติดำรง จะปิด ทอง หลังองค์ พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่ เลรวนภาวะผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจในโชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป
ความภาคภูมิใจกับลูกนะก็ก็ภูมิใจนะ คนเราทุกคนก็ วาระสุดท้ายของของของชีวิตก็คือความตาย แต่จะตายยังไงให้มี ให้มีเกียรตินะ
มันที่จริงไม่อยากจะร้องทำใจได้นะแต่ว่าบางทีมันมันน้ำตามันก็ไหลมาเองนะ แต่ก็ภูมิใจว่าที่แกเสียไปเพื่อชาตินะเพื่อชาติ เป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายทุกคนนะ
ก็เราชนะแล้ว พอเรายึดได้แล้ว
เราก็ดีใจดีใจ ก็เลยบอกเลยว่าให้ลูกอย่าประมาทนะถึงแม้ว่าเรายืนได้แล้วก็อย่าประมาท
อ๋อตอนนั้นโทรโทรกับแกแกก็บอกว่า สัญญาณไม่ค่อยมีก็เลยเสียงของแกไม่ค่อยได้ยินเขาบอกว่าเสียงไม่ไม่ไม่ได้ยินเขายังไม่ได้ยินเสียงบอกว่า แกว่าเออไม่เป็นไรแต่ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะถ้าถ้าได้ลงไปเดี๋ยวจะโทรมาเล่าเหตุการณ์ ก็แค่นั้นพอพรุ่งนี้เช้าก็คอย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 ตั้งแต่เช้าเอ๊ะจะโทรไปก็แกไม่เปิดสัญญาณไม่เห็นสัญญาณโทรศัพท์แกไม่เปิด จนกระทั่งว่าแม่เขาเนี่ยโทรมา บอกว่าลูกเสียแล้ว บอกว่าฮะ ก็ไม่เป็นไรเสียเสียเพื่อชาติ ทำหน้าที่เพื่อชาติเป็นเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายทุกคนพูดถึงนะแต่ว่า ก็ก็ภูมิใจที่ว่าแกเป็นเป็นนักสู้จริงๆแกสู้จริงๆ